แฟนทักว่าจมูกมันบาน <laughs> ก็เลยเป็นจุดประสงค์ที่ต้องมาทำ ชื่อนางสาวกฤชพัฒน์โพอ่อง ชื่อเล่นชื่อน้องค่ะ มาทำจมูก open จ้ะ อยากสวย <laughs> มันรู้สึกว่าปลายมันบาน จมูกมันบาน คิดว่ามันปลอดภัยเพราะว่าเคยทำศัลยกรรมที่เลอลักษณ์อยู่แล้ว อยากให้ปลายพุ่ง slope ดูให้เป็นธรรมชาติ แฟนทักว่าจมูกมันบาน <laughs> ก็เลยเป็นจุดประสงค์ที่ต้องมาทำ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ขอให้ติดตามผลหลังทำด้วยนะคะ ทำจมูก open จ้ะ มาตรวจจมูกครบ 2 เดือนจ้ะ ก็สวยขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงคือมีความสวยขึ้น แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ สามีโอเคค่ะ สามีบอกเธอเปลี่ยนไปเยอะ สามีบอกว่าเธอไปไกลมาก เปลี่ยนแปลงมาก สวยขึ้น ดูดีขึ้น มันไม่โด่ง มันไม่พุ่ง มันไม่ได้ทรงจ้ะ ขาดความมั่นใจในการแต่งตัว หลังทำไป 2 เดือนไม่มีผลข้างเคียงอะไรจ้ะ ทาง Facebook จ้ะ ทางไลฟ์สดที่เลือกที่นี่เพราะที่นี่มีความปลอดภัยค่ะ โรงพยาบาลก็ดีค่ะ ให้บริการเป็นกันเอง ให้คำแนะนำดีมากค่ะ ใครที่สนใจทำจมูกที่แนะนำเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์รับรองไม่ผิดหวังค่ะ